สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้มาดูกัน ลูกน้องแจ้งว่าลูกค้ามาดูเครื่อง หก เอ็ม หกหนึ่ง ไปใส่รถเกี่ยว เดี๋ยวตามมาดูนะครับ นี่มาดูเครื่อง หก เอ็ม หกหนึ่ง ครับ ไปใส่รถเกี่ยวเนาะ
รถเกี่ยวครับ
ใส่รถเกี่ยวอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
อยู่ชัยนาทครับ
อยู่ชัยนาท อ๋อ แทนเครื่องเดิมเครื่องอะไรครับเนี่ย
เดิมเจ
เครื่องเดิม JO ตอนนี้ JO มันแพงเนาะ
เออ
น้ำแห้ง เครื่องแพงด้วยตอนนี้
เดี๋ยวจะจะลองจะลองบ้าง
อ่า ตัวเนี้ยมันถูกตอนนี้คนนิยมเยอะ เพราะราคาไม่แรง เดี๋ยวลองติดเครื่องดูดิ ลองลองไหมยัง
ลองมาแต่ดังนิดนึง โอ้โอ้
เสียงเสียงพาเลท
ท่าทางจะแรง
แรงแรงดีฮะอ่า
ท่าทางจะแรง
ไปเกาะโบเอาใช่ป่ะ โอเค ตัวนี้แห้งสวยด้วยเครื่อง แห้งเก็บเลย นี่เดิมๆไม่ได้ล้าง
เดี๋ยวล้างก็สวยไม่คุณเดี๋ยวล้างก็อยู่
ดูดูเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นกาวแท้
<laughs>
ไอ้ที่อยู่ปากทางมาเมื่อกี้มันไม่ใช่กาวแบบนี้ กาวฝรั่ง
โอเคเนาะเอาตัวนี้เนาะ
ครับ
เดี๋ยวถอดอุปกรณ์รถเกี่ยวให้ ให้ล้างเครื่องไหม เดี๋ยวจะไปสภาพนี้
ล้างก็จะสวยกว่านี้นะ
ฮะ
แล้วแต่นะ
ล้างก็จะสวยกว่านี้อีกนะ
ล้างฟรี
ไม่แถ
ล้างฟรีไม่ได้คิดตังค์
แถแถมน้ำยาไปกะลอนนึงเดี๋ยวไปล้างที่บ้าน
<laughs> เอาได้ได้ได้
เอาหน่อยขอเกียร์เลยน้ำยาเนี่ยน้ำยาผมมีน่ะ
เดี๋ยวให้กับล้างเองอ่ะแถมน้ำยาไปให้
เห็นน้ำยาเฮียแรงดีล้างที่ไหน
ได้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 
เห็นโฆษณาขายอยู่
ครับครับครับ โอเค เดี๋ยว ถ่ายเลขเครื่องไปเปิดบินไป